จริงหรือไม่ที่ใครๆก็ต้องปรับตัวเมื่อใส่เลนส์โปรเกรสซีฟ อันนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากใส่เลนส์โปรเกรสซีฟ วันนี้นุ้งจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ การปรับตัวเมื่อเปลี่ยนเลนส์สายตาคู่ใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเลนส์หรือว่าปรับค่าสายตาใหม่ สมองก็จะสั่งปรับตัวใหม่ เพื่อเรียนรู้การรับภาพที่เปลี่ยนไป ในช่วงแรกๆเราก็จะรู้สึกแปลกๆค่ะ แต่ว่าเมื่อเราปรับตัวได้แล้ว การมองภาพก็จะคมชัดขึ้น ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติเลยค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นใหม่ ที่มีเทคโนโลยีทำให้ปรับตัวได้ง่ายขึ้น ด้วยการเพิ่มลานสายตาให้กว้างขึ้น และลานสายตาระยะกลางที่ปรับให้เข้ากับยุคไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิตอลยุคนี้ทำให้ใช้งานได้สบายตายิ่งขึ้นค่ะ MiSelf Profile เลนส์โปรเกรสซีฟพรีเมียมที่ปรับแต่งตามความต้องการของผู้ใช้งาน พร้อมด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยให้ปรับตัวง่ายกว่าทุกรุ่นที่เคยมีมาค่ะ